สวัสดีค่ะคุณเบฟวันนี้มาแชร์เกี่ยวกับ
ครับสวัสดีครับ ก็เป็นพี่ชายแท้ๆเลยนะครับ
พี่ชายมีปัญหาเรื่องไหนคะ
พี่ชายมีปัญหาเรื่องการปวดหลังนะครับปวดหลัง
อ๋อปวดหลังโรคยอดฮิตโรคยอดฮิตเราเพิ่งพูดกันไป
ใช่เขา ขับรถมานาน
วันหนึ่งขับนานไหมวันหนึ่งประมาณ
อุ้ย 10 กว่าชั่วโมง
10 กว่าชั่วโมงต่อวันโอเค
ขับรถตู้จากชัยบุรีไปเวียงจันทร์
ถนนเมือง
ถ้าใครเคยไปที่นู่นเคยไปฝั่งนั้นนะก็จะรู้ว่าถนนมันไม่เรียบเหมือนที่นี่นะครับรถนี้พังเร็วมากครับ
วันหนึ่งนี่คือ10 กว่าชั่วโมงที่ขับ
เอวคนก็พังไวครับขับอยู่อย่างนั้นเนี่ยเกือบ10 กว่าปี20 ปีแล้วอ่ะ
20 ปีวันละ10 กว่าชั่วโมง
ใช่ครับ จนสุขภาพมันทรุดมากๆแล้วก็ไปขับรถไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็เหมือนต้องพักผ่อนนะครับ
นี่แสดงว่าเป็นเยอะจริงๆเพราะว่ามันคือแหล่งรายได้เลยแสดงว่าปวดมากปวดมากจริง
เป็นเยอะจริง ขับไม่ได้เลย ใช่ผมก็เลยอยู่ที่นี่ผมก็เลยส่ง umi หนึ่งเนาะอูเฟล็กหนึ่งอย่างละ2 กล่องครับก็ให้กินไป1 เดือนนะครับกินเฟล็กด้วย umi ด้วยวันละ2 ซองนะเฟล็ก2 ซอง umi 2 ซอง
โอ้อันนี้เพราะว่าเขาเป็นเยอะเลยเนาะ
ใช่ครับกินไป4 กล่องใช่ปะ1 เดือน
เดือนเดียวใช่
เดือนจริง แต่กินไปเดือนหนึ่งไม่ดีขึ้น แปลกไหม พี่เขาบอกเราโทรไปถามเขาบอกไม่เห็นดีขึ้นเลยยังเจ็บอยู่เหมือนเดิมมาเนี่ยครับ
อ่า
แต่ว่าพอผ่านไป1 เดือนนะครับ พี่ชายกลับไปขับรถได้ครับ
อืม
แล้วก็เหมือนลืมไปเลยว่าตัวเองอะปวดหลังในช่วงที่กินอะเดือนแรกอะ
ก็คือ ช่วงที่กินน่ะยังไม่ค่อยรู้สึกอะไร
ไม่ ดีเลยไม่รู้สึกดีขึ้น
อ่า
แต่หลังจากกินหมดแล้วของหมดแล้วจะกินต่อไม่มีแล้วแต่ว่าหลังจากนั้นอะดีขึ้น
ก็ดีขึ้นก็คือหลังจากของหมดก็ค่อยๆดีขึ้นก็คือต้องบอกว่า
ใช่ใช่ครับ
อาหารเสริมเนาะอูมิเฟล็กของเราเนี่ยเป็นอาหารเสริม
ใช่ เฟลกก็ตัวช่วยเรื่องข้อ
ต้องใช้เวลานิดนึงบางทีมันคือการฟื้นฟูมันไม่ใช่สเตียรอยด์มันไม่มียามันไม่มีเคมีเพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ว่าคือถ้าเราทานต่อเนื่องอ่ะมันดีขึ้น
เรื่องข้ออยู่แล้วเรื่องกระดูก ใช่
สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ